สวัสดีครับร้านทรัพย์โพไพแทรคเตอร์สาขาสองครับ บายช่างยูอนุพงษ์โพไพร วันนี้พามาทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของโรตารี่NASA ครับ อาร์ ที หนึ่งแปดห้า เอ็น พี นะครับ ใช้กับรุ่น สี่ห้าสี่เจ็ด ห้าสิบ แรงครับ ตอนนี้มาทดสอบส่งลูกค้าที่อำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ จะมาทดสอบตั้งงานกันเลยนะครับ ไปแล้วครับ ปั่นง่ายใช้คล่องครับดินแตกละเอียด ต้องโรตารี่NASA เท่านั้นนะครับของดีเมืองอุดรครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เลือกใช้สินค้าจากทางร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสอง ครับเป็นโรตารี่NASA ครับรุ่น อาร์ ที หนึ่งแปดห้า เอ็น พี ของดีเมืองอุดรครับ สินค้าของคนไทยเพื่อคนไทย ราคาย่อมเยาครับรับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็ม โซ่ใหญ่ใบหนาครับ หัวเกียร์มาตรฐานจากอิตาลี ตอนนี้กำลังพาชมวิดีโอการทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของโรตารี่NASA ครับรุ่น อาร์ ที หนึ่งแปดห้า เอ็น พี ค่ายNASA ครับจากตัวแทนจำหน่ายร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสองอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับท่านใดสนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรได้นะครับ ครับ มาชมNASA ครับ รุ่น อาร์ ที หนึ่งแปดห้า เอ็น พี นะครับตัวนี้ใช้กับ สี่สิบเจ็ดแรง ครับลูกค้าสั่งจองทางโทรศัพท์นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี ทาง YouTube และ Facebook นะครับที่เลือกซื้อสินค้าจากทางร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสอง ทางร้านเรามีสินค้าหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์โรตารี่ผานพรวนผานเล็กร่องผานกบมันนะครับ และใบดันดินนะครับชุดใบดันดินก็มี หรือว่าท่านใดต้องการรถเกี่ยวคูโบต้ารถไถคูโบต้านะครับรถไถทุกรุ่น ก็มาชมได้ที่ร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสองครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนพอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณลูกค้า เอฟ ซี นะครับทางอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เลือกซื้อสินค้าคุณภาพ เป็นโรตารี่NASAนะครับรุ่น อาร์ ที หนึ่งแปดห้า เอ็น พี จากตัวร้านตัวแทนจำหน่ายครับร้านทรัพย์โพไพรแทรคเตอร์สาขาสอง สินค้าดีมีคุณภาพครับราคาเป็นกันเอง รับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็มนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ